ແນມກ້ອງກ່ອນ. ສະບາຍດີເດີພີ່ນ້ອງເດີ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ. ຕອນນີ້ກໍຊິມາຕັດເດີພີ່ນ້ອງເດີ. 46 ໜ້ອຍ ເກືອບໄປ. ຕັດໂຕຂັ້ນມັນກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂຕຂັ້ນກາງມັນເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ເຕັມແຜ່ນເລີຍບໍ່ວະ? ດຽວໆ ມັນຄືຢາກເຈາະໂພດເດີ ຂະໜາດຄິດວ່າເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ດຽວກ່ອນ ດຽວກ່ອນ ເອົາ 42 ເດີພີ່ນ້ອງເດີ 41 ເຄິ່ງກໍໄດ້ 41 ເຄິ່ງ ເອົາເຕັມແຜ່ນເລີຍເດີພີ່ນ້ອງ. ເອີ ພໍດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ພໍດີໄດ້ສາມຕົວເນາະ. ເລື່ອຍມືກໍຊື້ນຳມາ ຕະໄບມາພົນ ອີບໍ່ຢາກເຂົ້າ ມັນເປັນເລື່ອຍແຂງ. ໄດ້ໄປຊິ້ນໜຶ່ງແລ້ວ ຕັດໄດ້ຮຽບຮ້ອຍເດີ ສາມແຜ່ນເດີພີ່ນ້ອງ. ໂຕກັ້ນກາງມາ ໂຕກາງ ໂຕກາງໂຕນີ້ ເຮັດສອງໜານເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ບັດນີ້ກໍຊິມາຕໍ່ໄມ້ເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ໄລ່ຕີນ້ອງເມກຢູ່ ສະຕະປູພີ່ນ້ອງ.
ไข่นะ ไปตั้งไว้ในห้องบ่เห็น
ไปเอา
ข่อยหามาซื้อเลยแหละ
ไปเอา เออในห้องในห้องไป มาเฮือน มากินเหล้าเยอะๆ ว่านี่เขาอยู่ในห้อง กูกินเมื่อคืนเนี่ยน้ำหนักเพิ่มขึ้นมา2 กิโลมึง สาวน้อยสุดเด้ น้อยเนี่ย เนี่ยตกเลย กับภาพ ตัวใหญ่ดี ไปนี่บ่เฮ้ย ไม่ต้องไปทางอื่นเนาะไก่ อ้นพอได้คืน นี่แหละ ไปเรื่อยไปนั่งลุงเราสิลากินไป
ต้องแล้วแหละพี่น้องเอ้ย มีแต่เฮาสิเอาดินเข้าเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดสองนานเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ มีแต่เฮาสิเอาดินเข้า แล้วก็เอาเฟืองมาปกเด้อพี่น้องเด้อ สิปลูกผักบุบผักบัว ผักหอม แล้วก็หอมป้อมพี่น้องเอ้ย ของเล็กๆน้อยๆเฮาก็บ่ต้องเข้าตลาดนะพี่น้อง อยู่ในนานเนาะพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้องสิไปเอาดินก่อน เอาดินเจ้าของนะพี่น้อง มันเต็มแล้วเต็มแล้ว สองรถมาจะเต็มพี่น้อง
เอาใช้ไปเลย
รอดหนึ่งเนาะ มาปลูกผักก่อน โอ้ เรื่องเงิน เรื่อง พอแล้ว โอ้ย เออหัวสิ
เอาคิดได้ไหมกล้องมาปล่อย
เรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อ เล็กๆน้อยๆเอาดินฝุ่นมาใส่พี่น้องไป สำเร็จเสร็จสิ้นบัดนี้ก็ เขาปลูกผักบั่วผักหอมป้อมหอมเป้มเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็หอมลาบหอมเสริม โหระพาปลูกใส่ โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทุก กำลังใจที่เข้ามารับชมช่องกาน้าเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กาน้าเด้อพี่น้อง บ๊ายบายไปก่อน